ผมดรคมกฤษ ฤทธิ์ขจร เจ้าของพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณชัยภูมิ หรือเฮือนขมุนะครับ วันนี้ก็ อยากจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ผ่านผืนผ้าให้กับท่านผู้ชมได้ รับชมและรับฟังดูว่ามันมีความเป็นมาอย่างไร ผ้าคือปัจจัยสี่ในการดำรงชีพของมนุษย์นะครับ ผ้าซ่อนเรื่องราวต่างๆของประวัติศาสตร์ได้อย่างมากมาย รวมทั้งถึงรวมถึงทั้งศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีนะครับ อย่างเช่นประเพณีการบวช ผ้าก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการบวชจากความเชื่อที่คนเคยเชื่อว่าโดยเฉพาะคนอีสานเชื่อว่าต้นตระกูลของตัวเองมาจากนาค การบวชนาคนาคท่านอยากจะบวชแต่ท่านไม่สามารถบวชได้เนื่องจากว่าท่านเป็นสัตว์นะครับ ในการบวชพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ว่า มนุษย์เท่านั้นถึงจะบวชได้ เมื่อนาคขอบวชท่านจึงไม่อนุญาตให้บวชนะครับ ในส่วนของผ้าเกี่ยวเนื่องด้วยอย่างไร เมื่อนาคบอกว่าขออานิสงส์ผลบุญในการบวชของมนุษย์ผู้ชายนั้นให้นาคได้บวชด้วย จึงเกิดผ้าปรกหรือผ้าคลุมหัวนาคเกิดขึ้น และมีการสร้างลายนาคขึ้นในผ้าปรกผืนนั้น อย่างผืนที่ผมกำลังถืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีลายนาคซึ่งอยู่ตรงกลาง ซึ่งเกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องของนาคที่อยากจะบวชนี่ฮะนี่คือหนึ่งตัวอย่างของลายผ้าที่เล่าถึงเรื่องราวและประวัติศาสตร์ประเพณีการบวชของคนอีสาน โดยเฉพาะในเขตจังหวัดชัยภูมิของเรานะครับ นอกเหนือจากนั้นยังรวมถึงเรื่องของวิถีชีวิตที่เรา เป็นอยู่นะครับ อย่างผ้าผืนนี้นะครับเขาเรียกว่าลาย หมี่เอี้ยวเยี่ยวควาย เนื่องจากว่า ในอดีตผู้ที่ทอผ้าเนี่ย รู้สึกว่าเห็นควายตัวผู้กำลังเดินเดินปัสสาวะไปด้วย โดยเฉพาะตัวผู้นะครับ ทางอวัยวะเพศเขาก็จะสะบัดไปด้วย คนทอผ้าก็เอามาออกแบบลายผ้าเป็นลายหมี่เอี้ยวเยี่ยวควาย ซึ่งเป็นลายผ้าที่มีความงดงามและแปลกตา หรือคนอีสานส่วนใหญ่จะเรียกว่าหมี่เอี้ย แต่ชัยภูมิเรียกว่าหมี่เอี้ยวเยี่ยวควาย จากการเห็นพฤติกรรมของควายตัวผู้เดินปัสสาวะไปด้วยนั่นเองครับ บุญต่างๆของภาคอีสานที่มีผ้าเกี่ยวเนื่อง อย่างเช่นอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้ารองกราบ คนลาวเองเวลากราบพระจะต้องนั่งกราบใช่ไหมครับ ก็จะมีใช้ผ้าผ้าเบียดหรือผ้ารองกราบ ใช้ในการ ประกอบในพิธีกรรมตรงนี้ด้วย ยี่สิบสองของสิบสี่ ของคนอีสานนะครับ ก็คือบุญประเพณี สิบสอง เดือนของของชาวลาวเรา ก็จะมีบุญประเพณีต่างๆ ในบุญประเพณีต่างๆนั้นนะครับ สิ่งที่ ขาดไม่ได้เลยของคนลาวคือการทำบุญตักบาตรในตอนเช้าจะมีการใส่บาตรข้าวเหนียว คนลาวเองโดยเฉพาะในภาคอีสานและลาวที่อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาของแม่น้ำโขงคือพวกเราเองคือเขาเรียกว่าคนอาณาจักรล้านช้างเดิมใช่ไหมครับทั้งลาวในสปปลาวและลาวที่อยู่ในประเทศไทย ก็จะมีวัฒนธรรมประเพณีคล้ายกันโดยเฉพาะการใช้ผ้ารองกาบในการกราบพระเราจะใช้ในตอนเช้านะครับปกตินั่งนั่งใส่บาตรใช่ไหมครับคนลาวจะนั่งใส่บาตรก่อนที่พระจะเดินมาแล้วบิณฑบาตเราจะต้องกราบพระกับพื้นก็จะมีการใช้ผ้าผืนนี้นะครับเป็นผ้าเขาเรียกว่าผ้าเบี่ยงเป็นผ้ารองกราบในการที่จะใช้กราบพระเมื่อกราบเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอามือมาจับข้าวเหนียวในกระติกใส่บาตรถ้าในแง่ของสุขอนามัยก็เพื่อไม่ให้มือเปื้อนในการที่จะ หยิบข้าวเหนียวใส่บาตรให้กับพระในแง่ของความเชื่อก็คือเป็นเรื่องของการศรัทธาและเคารพบูชาอย่างสูงสุดคือการกราบพระโดยมีผ้าที่สะอาดรองแล้วค่อยกราบพระอีกครั้งหนึ่งนี่อยู่ในกับบุญประเพณีสิบสองเดือนหรือยี่สิบสองของสิบสี่ของคนลาวของเราครับ มันไม่ใช่แค่ประเพณีอย่างเดียวครับมันรวมถึงเรื่องของซ่อนในเรื่องของสุขอนามัยอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้คือช่วยในเรื่องของไม่ให้มือ ติด ดินโคลนที่สกปรกแล้ว จับข้าวใส่บาตรมันมีสืบเนื่องมาตั้งแต่อดีตเพราะผ้ารองกาบก็เปรียบเสมือนเป็นผ้าที่ใช้สารพัดประโยชน์ถ้ากรณีของ ผู้หญิงที่ใช้ใช่ไหมเพราะผ้าเบี่ยงเนี่ยใช้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเวลาเข้าวัด สมัยก่อนผู้หญิงบางคนเขาไม่นิยมใส่เสื้อเขาจะใส่ผ้ารัดอกหรือผ้าตุ้มพอจะเข้าวัดเขาก็ใช้ผ้ารองกาบหรือผ้าเบี่ยงเบี่ยงทับเพื่อไม่ให้อุจจาระ ในการเข้าวัดนะฮะมันก็จะเป็นการทำ สื่อถึงความสำรวมให้กับ ตัวเองในการที่จะเข้าไปในในวัดเพื่อทำบุญประเพณีต่างๆใน ยี่สิบสอง คอนสิบสี่ ครับ ประเพณีและวัฒนธรรมที่อยู่ในลายผ้า อย่างที่ยกตัวอย่างให้เห็นเช่น พิธีกรรมการใช้ผ้าปรกหรือผ้าคลุมหัวหน้าซึ่งมีความเชื่อในเรื่องของ นาคอยากบวชเหตุที่ใช้คลุมหัวหน้าถ้ามองในแง่ของประโยชน์ ในอดีตการแห่นาคจะต้องแห่จากที่บ้านไปวัด คนที่จะบวชหรือนาคจะต้องโกนศีรษะ ไปที่บ้านจากที่บ้านไปวัดมันก็มีความร้อนผ้าก็จะช่วย support ในเรื่องของของความร้อนให้ได้ในแง่ของความเชื่อก็คือ นาคที่อยากจะบวชก็ได้ติดอานิสงส์ผลบุญตามประเพณีการบวชไปกับตัวนาคที่จะเข้าไปบวชในเขตพระศรีมหาเพื่อเป็นพระ ในส่วนของผ้าเบี่ยงหรือผ้ารองกาบก็คือผ้าที่ใช้ในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมของที่สิบสองคลองสิบสี่ใช่ไหมครับเราก็จะนำประเพณีวัฒนธรรมพวกนี้ มาจรรโลงและสืบทอดให้ลูกหลานในปัจจุบันได้เห็นและได้ใช้ประโยชน์ต่อไปซึ่งจริงๆแล้วมันคือการใช้ทุนทางวัฒนธรรมให้เกิดเป็นประโยชน์หรือที่ปัจจุบันที่เขาเรียกว่า ซอฟต์พาวเวอร์ คือการนำไปสู่นำสิ่งดีงามในอดีตมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับปัจจุบันซึ่งคำพูดนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาท่านได้พูดไว้ก่อนแล้วว่าเราไม่ต้องการให้นำของเก่ามาก๊อปปี้แต่เราอยากให้เอาสิ่งดีงามในอดีตมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับปัจจุบันและเกิดประโยชน์ทำให้เกิดรายได้เลี้ยงชีพของ คนไทยเราได้นี่คือที่มาที่ไปในการนำประวัติศาสตร์ต่างๆและสิ่งดีๆในอดีตของเราประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเข้ามาใช้ในวิถีชีวิตเราในปัจจุบันครับ ครับเราอยากให้ท่านผู้ชมและชาวไทยได้ร่วมกันสืบสานศิลปะวัฒนธรรมบนผืนผ้านะฮะเพราะผ้านอกจากจะเล่าเรื่องราวในอดีตได้แล้วนะครับยังเป็นปัจจัยสี่ที่พวกเราต้องใช้ ใช้อย่างไรใช้ให้เกิดประโยชน์เราต้องรู้ว่าที่มาที่ไปถึงประวัติศาสตร์ผ้าเพื่อนำไปใช้ให้ถูกที่ถูกทางและเกิดประโยชน์กับพวกเรา ชาวไทยทั้งหมด สุดท้ายนี้ผมขอเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณชัยภูมิหรือที่ ทุกคนจะทราบอีกชื่อหนึ่งคือชื่อว่าเฮือนคำมุจะรวบรวมผ้าโบราณไม่ใช่เฉพาะของชัยภูมินะครับเรามีผ้าโบราณอายุ กว่าพันปีอยู่ที่นี่รวมถึงผ้าโบราณที่มีอายุน้อยสุดคือประมาณเกินห้าสิบปี เล่าเรื่องราวให้ท่านฟังกว่าพันผืนนะฮะและในพื้นที่ประมาณสามไร่ที่เรามีอยู่มีอาคารหลายหลังให้เยี่ยมชมถึงศิลปะวัฒนธรรมของอาณาจักรล้านช้างเดิมของพวกเราชาวชัยภูมิ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ